บอกได้คำเดียวว่ามันอย่างแน่นอนได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับคู่ชิงฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 ระหว่างเจ้าภาพฝรั่งเศสจะเจอกับทีมชาติกระทิงดุสเปนในรอบชิงชนะเลิศวันที่ 9 สิงหาคมนี้เวลา 23:00 น.ทีมไหนจะคว้าเหรียญทองมาครอบครองเดี๋ยวรู้กันนะครับได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากค่ำคืนที่ผ่านมารอบ 4 ทีมสุดท้ายหรือรอบรองชนะเลิศนะครับได้คู่ชิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 มาดูบทสรุปค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยว่าระหว่างทางโมร็อกโกเจอกับทางสเปนก็เป็นทางสเปนที่ฟาดฟันแล้วก็เบียดชนะเข้ารอบชิงมาได้นะครับโดยการที่โมร็อกโกนำก่อนในนาทีที่ 37 โดยการยิงจุดโทษกอลัวในครึ่งหลังแล้วพลิกแซงชนะมาได้จบเกมด้วยสเปนชนะโมร็อกโก2-1 แล้วคู่ดึกค่ำคืนที่ผ่านมาอย่างเจ้าภาพฝรั่งเศสเจอกับทางอียิปต์นะครับก็ต้องบอกว่าดราม่ามีให้เห็นแล้วก็โดนเปิดก่อนด้วยสำหรับทางเจ้าภาพฝรั่งเศสเพราะว่าในครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้จบเสมอ 0-0 พอเริ่มครึ่งหลังมาฝรั่งเศสโดนเปิดก่อนในนาทีที่ 62 เป็นทางมูฮัมหมัดซาเบอร์ยิงเข้าไปทำให้อียิปต์นำฝรั่งเศสไป1-0 ก่อนจะมาได้ประตูตีเสมอจากยองฟิลิปมาเตต้าในนาทีที่ 83 จบเกม 90 นาทีนะครับเสมอกัน 1-1 ก่อนจะมีช่วงนาทีต่อเวลา 120 นาทีแล้วเป็นทางเจ้าภาพฝรั่งเศสที่ทำได้ชนะด้วยสกอร์รวม 120 นาที 3-1 แล้วเกมนี้นาทีที่ 92 นะครับผมทางอียิปต์โดนใบเหลืองที่ 2 เป็นใบแดงด้วยนะครับก็ต้องบอกว่าคู่ชิงฟุตบอลชายโอลิมปิกเกม 2024 ดุเดือดเผ็ดมันกันอย่างแน่นอนระหว่างเจ้าภาพตาไก่ฝรั่งเศสจะเจอกับทีมชาติที่ฟอร์มร้อนแรงมากอย่างกระทิงดุสเปนพี่ๆท่านใดคิดว่าใครจะเป็นแชมป์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม 9 สิงหาคมนี้เวลา 23:00 น.เดี๋ยวรู้กันว่าใครจะคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายโอลิมปิก 2024 ไปครอบครองแต่ส่วนตัวเบนซ์มองว่าจะเป็นคู่ที่หยุดโลกแล้วเป็นคู่ที่มันวัดกันด้วยเทคนิคแล้วสุดท้ายขอมองที่สเปนจะเป็นฝ่ายคว้าแชมป์เหรียญทองโอลิมปิกฟุตบอลชายไปครอบครองนะครับผมสำหรับวิท่านใดคิดว่าใครจะเป็นแชมป์คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผม และอย่าลืมฝากกดติดตามเบนซ์ไว้ด้วยนะครับกดหัวใจแล้วคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับว่าใครจะเป็นแชมป์ฝากกดติดตามเบนซ์เทพบอลหน่อยนะครับ